ใครมีน้ำมันพืชใช้แล้วอย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ เพราะว่าน้องสามารถนำไปขายต่อได้ แต่ต้องระวังอย่าให้มีน้ำผสมเข้าไปนะคะ เพราะถ้ามีน้ำผสมเข้าไปแล้วก็จะไม่สามารถนำไปสกัดต่อได้ อืม สงสัยกันใช่ไหมคะว่าจะเอาไปขายต่อที่ไหน ติวเตอร์หนูนาขอบอกว่าชาวกรุงเทพสามารถนำไปขายที่ปั๊มน้ำมันบางจากสาขาต่อไปนี้ได้เลย ในภาพแบ่งเขตไว้ให้แล้วนะ กดหยุดคลิปแล้วแคปหน้าจอไว้ได้เลย โดยปั๊มน้ำมันบางจากมีเงื่อนไขในการรับซื้อน้ำมันพืชเก่าดังนี้นะคะ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถนำไปขายที่ร้านขายของเก่าได้เช่นกันค่ะ ยิ่งขายเป็นปี๊บยิ่งได้ราคาดีเลย หรือถ้าบางคนไม่สะดวกก็สามารถนำใส่ขวดไปขายได้เช่นกันนะคะ ใครเคยนำไปขายแล้วบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยเร็ว ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะคะ หากต้องการให้เราทำคลิปในหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย